มีใครเคยได้ยินเรื่องของตุ๊กตาที่ทำให้คำขอเป็นจริงกันบ้างไหมคะ ตุ๊กตาตัวนี้เกิดมาจากความโลภของคน ทำให้มันเหมือนหิวโหยความต้องการหรือความปรารถนาของคนอยู่ตลอด โดยตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่า ตุ๊กตาฮินางามิ โดยฮินางามิเป็นตุ๊กตาผีสิงจากจังหวัดโทยามะประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่าเป็นตุ๊กตาที่มีพลังอำนาจเป็นอย่างมาก สามารถดลบันดาลความปรารถนาของผู้เป็นเจ้าของให้กลายเป็นจริงได้ ทำให้เชื่อกันว่า ครอบครัวใดก็ตามที่ครอบครองฮินางามิจะเต็มไปด้วยความร่ำรวย อำนาจ และชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ทำให้ตระกูลที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงมากมาย มักจะถูกสงสัยว่าครอบครองหรือเป็นเจ้าของตุ๊กตาฮินางามิ เชื่อกันว่าความโลภและแรงปรารถนา คือพลังขับเคลื่อนของตุ๊กตาฮินางามิ เมื่อเจ้าของขอสิ่งที่ต้องการและได้รับสิ่งที่ตนต้องการได้สำเร็จ ตุ๊กตาฮินางามิก็จะถามว่าคำขอต่อไปคืออะไร และหลังจากที่เจ้าของร้องขอและสมปรารถนาแล้ว มันก็จะถามว่าคำขอต่อไปคืออะไร วนแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนทำให้เจ้าของนั้นเครียดและวิตก ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะพลังที่หล่อเลี้ยงตุ๊กตาฮินางามิ ก็คือความโลภและความปรารถนาของมนุษย์ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบ ถ้าพลังขับเคลื่อนคนเราก็คืออาหาร และอาหารที่ขับเคลื่อนตุ๊กตาฮินางามิก็คือความโลภและความต้องการของมนุษย์นั่นเอง จึงไม่แปลกเวลาที่มันได้กิน มันก็ต้องการอยากจะกินขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนเราต้องการอาหารนั่นเอง ที่สำคัญตุ๊กตาฮินางามิจะยึดติดกับผู้สร้างหรือเจ้าของของพวกมันเป็นอย่างมาก มากถึงขนาดที่ว่า แม้แต่ความตายก็ไม่สามารถแยกมันออกจากเจ้าของของมันได้ เมื่อเจ้าของของมันเสียชีวิต พวกมันก็จะตามติดไปยังนรก และตามหลอกหลอนไปชั่วนิรันดร์ ซึ่งตุ๊กตาฮินางามิถึงจะน่ากลัว แต่สำหรับคนโลภและไม่รู้จักพอ มันก็เป็นเหมือนเครื่องมือชั้นดี ที่จะช่วยให้ความต้องการเป็นจริงได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว จึงทำให้คนสร้างตุ๊กตาฮินางามิขึ้นมาเรื่อยๆ โดยพิธีกรรมสร้างตุ๊กตาฮินางามิก็คือ ตุ๊กตาฮินางามินั้นถูกสร้างขึ้นมาจากพิธีกรรมที่มีความซับซ้อน และต้องใช้เวลานาน โดยทั่วไปแล้วขั้นตอนการสร้างนั้นจะมีอยู่ 2-3 แบบ แต่วิธีก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย โดยพิธีกรรมการสร้างตุ๊กตาฮินางามิที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ ผู้สร้างจะต้องทำการเก็บรวบรวมดินจากหลุมศพที่ถูกผู้คนเหยียบย่ำในระหว่างวัน โดยต้องเก็บในตอนกลางคืนเป็นเวลา 3 ปี และเพื่อเสริมพลังอำนาจให้มากยิ่งขึ้น ต้องทำการเก็บดินจากสุสาน 7 แห่งใน 7 หมู่บ้าน จากนั้นก็นำดินทั้งหมดมาผสมเข้ากับเลือดมนุษย์ จนกระทั่งกลายเป็นดินเหนียว แล้วทำการปั้นให้กลายเป็นตุ๊กตา เพื่อเป็นตัวแทนของเทพเจ้า หรือวิญญาณที่เจ้าของบูชา สุดท้ายก็ให้นำตุ๊กตาดินเหนียวไปวางไว้บนถนนที่มีผู้คนพลุกพล่าน จนกระทั่งมันถูกเหยียบครบ 1,000 คน แล้วนำกลับมาปั้นให้เป็นตุ๊กตาอีกครั้ง มันก็จะกลายมาเป็นตุ๊กตาฮินางามิที่สมบูรณ์ในที่สุด นอกจากนี้ยังมีพิธีการสร้างตุ๊กตาฮินางามิที่พบได้บ่อยอีกวิธีหนึ่งก็คือ การเก็บรวบรวมหินในสุสาน และทำการแกะสลักให้เป็นตุ๊กตาขนาดเล็ก ยาวประมาณ 9 เซนติเมตร จำนวน 1,000 ตัว จากนั้นก็นำตุ๊กตาทั้งหมดไปต้มในหม้อขนาดใหญ่ จนมีเพียงตัวเดียวที่ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เชื่อกันว่าตุ๊กตาที่ลอยขึ้นมา ก็คือการรวมวิญญาณของตุ๊กตาทั้งหมด จนกระทั่งกลายมาเป็นฮินางามิชนิดพิเศษที่เรียกกันว่าโคโชโบ ครั้งหนึ่งมีพ่อค้าชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งฐานะของเขายากจนมาก วันหนึ่งเขาได้เดินทางมาที่จังหวัดโทยามะ แล้วมาเจอกับผู้เฒ่าคนหนึ่งกำลังกระเสือกกระสนอยู่ข้างถนน ในพื้นที่ห่างไกล เขาเห็นผู้เฒ่าตะเกียกตะกายอย่างน่าสงสาร เลยเดินเข้าไปหา และถามก็รู้ว่าผู้เฒ่านั้นกำลังจะเดินกลับบ้าน เพราะออกมาเดินเล่นไกลไปหน่อย แต่ดันบังเอิญหกล้ม ไปต่อไม่ไหว แถมเวลานั้นหิมะก็กำลังตกหนัก พ่อค้าหนุ่มรู้สึกสงสารจึงแบกผู้เฒ่าขึ้นหลัง แล้วเดินไปส่งผู้เฒ่าถึงที่บ้าน พอผู้เฒ่าถึงบ้าน พ่อค้าหนุ่มก็พบว่า ผู้เฒ่าคือเศรษฐีใหญ่ เขารู้สึกทึ่งในบ้านหลังใหญ่ที่เขาเห็นเป็นอย่างมาก ฝ่ายผู้เฒ่าเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ขอบคุณพ่อค้าหนุ่มและมอบเงินสินน้ำใจให้เขาก้อนหนึ่ง ผู้เฒ่าสังเกตเห็นว่าพ่อค้าหนุ่มจ้องมองคฤหาสน์ของเขาไม่วางตา จึงเอ่ยปากถาม พ่อค้าหนุ่มจึงบอกว่า ตลอดชีวิตของเขาต้องทำงานอย่างยากลำบาก เขาอยากจะมีทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการบ้าง ผู้เฒ่าเห็นดังนั้นจึงถามพ่อค้าหนุ่มว่า ข้าช่วยท่านได้ ท่านสามารถมีทุกอย่างที่ท่านต้องการ แต่ว่าชีวิตของท่านอาจจะไม่สงบอีกต่อไป เมื่อไต่ถามจนดีแล้ว พ่อค้าหนุ่มก็ตกลงใจอยากได้สิ่งของชิ้นนั้นมาครอบครอง ผู้เฒ่าจึงบอกวิธีทำตุ๊กตาฮินางามิให้แก่พ่อค้าหนุ่ม พ่อค้าหนุ่มตั้งใจรวบรวมดินจากหลุมศพและทำพิธีกรรมทุกอย่างอย่างอดทน เขามีความคาดหวังว่าสักวันเขาจะนั่งเสวยสุขและมีทุกอย่างดังที่ใจต้องการให้ได้ และในที่สุดเขาก็สามารถสร้างตุ๊กตาฮินางามิขึ้นมาได้สำเร็จ คำขอแรกที่เขาขอก็คือ เขาขอให้ตนเองกลายมาเป็นเศรษฐี ไม่นานนักเขาก็ได้ตามที่ตนต้องการ เขาดีใจมากๆ เพราะว่าตัวเขานั้นอยู่อย่างยากลำบากมานาน พอมีฐานะดีขึ้น อะไรที่เขาไม่เคยมี เขาก็ได้มันมา ซึ่งมันก็รวมถึงผู้หญิง ครอบครัว เพื่อน หรือญาติพี่น้องคนอื่นๆของเขาด้วย หลังจากที่เขาขอสิ่งที่ต้องการได้แล้วหนึ่งอย่าง เจ้าตุ๊กตาฮินางามิก็จะถามเขาต่อไปว่า คำขอต่อไปของท่านคืออะไร ซึ่งเขาก็บอกคำขอของเขา และได้ตามคำขออยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งพ่อค้าหนุ่มที่ตอนนี้มีพร้อมทุกอย่างที่เขาต้องการหมดแล้ว และเขาไม่อยากได้อะไรเพิ่มอีกแล้ว เขาแค่อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัวให้มีความสุขที่สุด ก่อนที่เขาจะตาย แต่เจ้าตุ๊กตาฮินางามินั้น มันก็ยังคงถามคำถามเดิมๆซ้ำๆว่าคำขอต่อไปคืออะไร ถามจนพ่อค้าหนุ่มเริ่มรำคาญและหัวเสีย เขาก็เลยมอบตุ๊กตาฮินางามิตัวนี้ให้กับคนอื่นๆ แต่ไม่นานนักตุ๊กตาตัวนี้ก็กลับมาหาเขาเช่นเดิม และถามคำถามเดิมๆซ้ำๆอีกเรื่อยๆ พ่อค้าเริ่มหัวเสียและโกรธ เขาก็เลยนำมันไปฝังดินเอาไว้ เพราะไม่อยากฟังเสียงคำถามของมันอีก แต่พอเขากลับเข้าบ้าน เขาก็พบตุ๊กตาฮินางามิกลับมาเหมือนเดิม หลังจากนั้นเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะกำจัดเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะไม่ว่าเขาจะทำยังไง ตุ๊กตาก็จะกลับมาหาเขาทุกครั้ง พ่อค้าจากที่โกรธก็เริ่มเครียด พอได้ยินเจ้าตุ๊กตาฮินางามิถามถึงคำขอต่อไป เขาก็จะอาละวาดและหัวเสีย ด่าทอ จนลูกเมียของเขากลัวและหอบสมบัติของเขาหนีไป การกระทำนั้นของลูกเมีย ทำให้พ่อค้ายิ่งเครียดและโกรธแค้น จนวันหนึ่งความเครียดที่มากของเขา ก็ทำให้เขาเกิดเส้นเลือดแตกและเสียชีวิตไป ว่ากันว่าถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้ว แต่วิญญาณของเจ้าตุ๊กตาฮินางามิก็ตามติดเขาไปด้วยทุกที่ และยังคงถามคำถามเดิมๆซ้ำๆอยู่ตลอด แล้วคุณล่ะคะ อยากเป็นเจ้าของตุ๊กตาฮินางามิบ้างหรือเปล่า ตุ๊กตาที่ทำให้คำขอเป็นจริง แต่ก็แลกกับความน่ากลัวที่ตามติดไปเรื่อยๆ จนชั่วนิรันดร์
และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป Tell Ghost ของเราจะนำเรื่องหลอนๆแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Tell Ghost กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ